สวัสดีครับต่ออีกสักคลิปหนึ่งนะครับวันนี้วันอังคารที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คริสตศักราชสองพันยี่สิบเอ็ดเวลาตอนนี้ก็ ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ มาเล่าสู่กันฟังเรื่องราวส่วนตัวครับการดูแลสุขภาพในส่วนตัวผมครับ ผมจะมาเล่าเรื่องการควบคุมอาหารนะครับเล่าสู่กันฟังนะครับในส่วนตัวผมนะครับการควบคุมอาหารและการทานอาหารในแต่ละมื้อแน่นอนที่สุดทุกคนเนี่ยรู้ดีอยู่แล้วว่าการทานอาหารเป็นเวลานะครับเน้นเวลาเป็นหลักนะครับเวลาตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเก้าโมงโดยประมาณในส่วนตัวผมทานทานข้าวทานอาหารเลยครับหนักมื้อเช้าเบามื้อเที่ยงละมื้อเย็นมื้อเที่ยงจากเที่ยงไม่เกินบ่ายสองโมงนะครับไม่เกิน สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.คือทานอาหารเที่ยงมื้อเที่ยงนะครับหรือบางท่านอาจจะทานก่อนก็ได้ตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาไปจนถึง สิบสามนาฬิกาอย่างนี้ก็ได้นะครับใช้เวลาอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ในช่วงเวลาอย่างนี้ให้ทานนะครับมื้อเย็น ถ้าเกิดว่าท่านทานมื้อเย็นก็ทานตอนช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาก่อน สิบแปดนาฬิกาอย่างนี้นะครับห้าโมงก่อนหกโมงเย็นอย่างนี้นะครับและอาหารที่ท่านทานก็เป็นหลักด้วยนะครับท่านทานอะไรนะครับในแต่ละวัน อาหารที่ท่านทานก็คือในส่วนตัวผมผมเน้นปลาผักไข่ผลไม้เป็นต้นนะครับแต่มื้อเย็นผมไม่ทานนะครับมื้อเย็นไม่ทานอะไรเลยก็ทานน้ำเป็นน้ำสมุนไพรน้ำผลไม้น้ำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับนมนมอะไรก็ไม่ทานนะครับมื้อเย็นไม่ทานแล้วทานเฉพาะน้ำสมุนไพรและก็น้ำเปล่าปกตินะครับ หนักมื้อเช้าเบามื้อเที่ยงละมื้อเย็นแน่นอนอยู่แล้วครับ ใช้เวลาสามเดือนนะครับสามเดือนเนี่ยจากน้ำหนักเก้าสิบกิโลเหลือหกสิบกิโลทุกวันนี้ผ่านมาจะเข้าสิบเดือนนี่คือเดือนที่สิบสิ้นเดือนนี้ก็คือสิบเดือนนะครับ น้ำหนักตอนนี้เหลือห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าขึ้นลงอยู่สองตัวเลขนี้นะครับตัวเลขสวยนะครับจากส่วนสูงผมหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับบางคนบางท่านบอกว่าอาจจะให้ หกสิบ หกสิบกว่าก็ได้ฉะนั้นและการบวกลบคูณหารส่วนสูงกับน้ำหนักเราไปบวกลบดูนะครับ ผู้ชายนะครับจากส่วนสูงเท่านี้เท่านี้ให้ไปลบกับหนึ่งร้อยลองลบกันดูครับน้ำหนักท่านเท่าควรจะมีน้ำหนักเท่านั้นเท่านั้นนะครับส่วน ผู้หญิงก็ต้องไปลบอะไรล่ะหนึ่งร้อยยี่สิบหรือหนึ่งร้อยสามสิบลองหาข้อมูลที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งหา search ดูนะครับข้อมูลที่ชัดเจนนะครับจากอาจารย์แพทย์หมอที่แหล่งที่ชัดเจนนะครับหาข้อมูลดูนะครับฉะนั้นแล้วปุ๊บเนี่ย ถ้าเราควบคุมอาหารได้นะครับทานอาหารให้เป็นเวลาพักผ่อนให้เต็มที่นะครับ แต่บางคนบางท่านมันก็เป็นเรื่องยากยากตรงไหนยากตรงที่ว่าไม่มีเวลาสิครับเพราะต้องตื่นตีสามตีสี่ตีสามไปไม่ได้ต้องออกตีสี่เพราะเคอร์ฟิวใช่ไหมครับตื่นแต่เช้าต้องไปขายของขายกับข้าวมีเวลาจำกัดพักผ่อนไม่เต็มที่พักผ่อนไม่เป็นเวลาทำงานเข้ากะนะครับอย่างแต่ก่อนอย่างเซเว่นอย่างนี้อย่างบริษัทอย่างนี้ทุกวันนี้บริษัทก็มีเข้ากะอยู่นะครับเหมือนเดิมนะครับแต่ก็ต้องเข้าออกตามเวลานะครับตามกำหนดก็เลยพักผ่อนไม่เต็มที่เข้ากะสิบห้าวันสิบวันอาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนกะอีกแล้ว นอนไม่เป็นเวลาเวลาทานอาหารก็ไม่เป็นเวลานะครับก็เลยเป็นเรื่องมาเล่าสู่กันฟังอยากให้ทุกคนสุขภาพดีเน้นย้ำเรื่องการควบคุมอาหารและก็ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเราจะสุขภาพดี จากวันนี้จนถึงวันข้างหน้าและตลอดไปขอบคุณครับที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ